มีปัญหาเรื่องใต้ตาค้ำแล้วก็หน้าตอบขมับตอบก็ร่องแก้มตอบ สวัสดีค่ะ ชื่อสาวค่ะ อายุ 41 ปีค่ะ ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องใต้ตาค้ำแล้วก็หน้าตอบขมับตอบก็ร่องแก้มตอบเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจ เวลามองกระจกมันก็ดูหน้าโทรมทำให้ขาดความมั่นใจ ซื้อครีมบำรุงมาทาหน้า ครีมพวกนี้ก็ยังช่วยใต้ตาดำพวกร่องแก้มหรือว่าขมับตอบของพี่ไม่ค่อยได้อะค่ะ พี่ก็เลยจะมาลองเติมไขมันหน้าเด็กที่คิวคลินิกค่ะ ช่องทาง Facebook จากการไลฟ์สดเวลามีคนมาเติมไขมันเห็นผลลัพธ์ก็คือคนที่มาทำดูหน้าเขาดีขึ้นดูหน้าอิ่มหน้าผากสวยรับกับใบหน้าค่ะ เติมไขมันหน้าเด็กมั่นใจที่คิวคลินิกค่ะ